สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับช่อง nongkamm channel นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเดินตลาดนะครับ ตลาดกาดเมืองใหม่ที่เชียงใหม่นะครับผม เดี๋ยวรอติดตามชมได้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในตลาดแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาซื้อวัตถุดิบนะครับ ไว้ในตู้เย็นนะครับ พอดีว่ามาโรงพยาบาลแล้วก็แวะมาตลาดด้วยนะครับ อันนี้มีของเยอะแยะนะครับ
เก็บไว้เปิ้นแหละ ไอ้หัวเปิ้นอ่ะ มันได้รับแค่หมูปกติเนาะ
บรรยากาศของตลาดก็จะดูวุ่นวายหน่อยครับ เพราะว่ามีรถเยอะมาก อันนี้ไม่ได้มานานแล้วครับ มีหวยด้วย ตลาดอันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกของสดอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพ่อค้าที่เขามาซื้อที่นี่แล้วก็เอาไปขายต่อนะครับ ปลา สองตัว 50 ตัวละ 30 ตัวละ 30 ระวังรถครับ รถเยอะมาก เรายังไม่ได้ของเลย กุ้งก็มีนะครับ อาหารทะเลก็มี จราจรติดขัด ปลาหมึกกิโลละ 150นี่ไงพริก วันนี้เราจะมาซื้อพริกแห้งนะ เจอละร้านพริกแห้ง ไปเที่ยวก่อน เดี๋ยวค่อยมาซื้อพริกแห้งนะครับ มะพร้าวสดยกแพ็คนะครับ สตอถุงละ60 บาทเองครับ
คนงามจ่ายติดไว้วันนั้นจ่ายตังค์ให้ยัง ไป เอาอะไรบ้าง
อันนี้ก็จะเป็นอาหารทะเลเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ ปลาหมึกโล 170 ถือว่าไม่แพงนะครับ
มันจะขี้เละ เพราะมันได้เหมือนกันเนาะ
รถเยอะมาก
จะเอาตัดขาย
ที่นี่ตลาดที่นี่เหมาะสำหรับ คนที่เปิดร้านอาหารนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็น อาหารสดเป็นถุงใหญ่ยกแพ็คนะครับ
เลยร้านพริกมาแล้วเลย
เนี่ย
เลยร้านพริก
เลยร้านพริกมาแล้วเดี๋ยวเดินกลับ รถก็เยอะมาก เดี๋ยวเราเข้าไปซื้อพริกแห้ง ระวังล้ม เจอแล้วร้านพริก
อันอย่างค่ะ
นี่แหละ
อันนั้นดอยเกษตรนี่ครึ่งโลนี่100ค่ะ ถ้าดอยต้นฉบับนี่130ครึ่งโล จะมี2ดอยนะ
แบบนี้ก็ได้
เล็กเหมือนกัน หาได้อะไรอีกคะ
โอ้แล้วแบบนี้คะต่างกัน
อันนั้นอุบลก้าน70 บาทครึ่งโล ถ้าเด็กก้านไม่เป็นตัวก้าแบบนี้ไม่เป็น85 บาทครึ่งโลเหมือนกันเดี๋ยวได้มันเป็นตัวไม้เพิ่มมาเด็ด
เอาตัวนั้นนะคะ
จะได้เนาะจ้า
โอเคได้แล้วครับวัตถุดิบของเรา ตัวเองจะเอาอะไรอีก ไปดูข้างนอก ในส่วนนี้ผมไม่เคยเข้ามาเลยนะ ทางนี้ก็จะเดินมาทะลุอีกด้านหนึ่งนะครับ เป็นกระโปรงกระปุกอะไรพวกนี้เอาป่ะ กระปุกเอาไหม ไม่เอาหรอ อาหาร ของสดที่จะเป็นถุงเป็นถุงแบบนี้นะครับ ใครจะซื้อก็ยกแพ็คไปเลย ยกถุงไปเลย เวลาเรามาซื้อของเยอะๆก็จะมีเนี่ยคนเข็นผักให้นะครับ เราต้องจ้างเขาด้วยนะครับ รอบละประมาณ20 บาทนะครับ แล้วแต่น้ำหนักครับ เป็นอาชีพอิสระอีกอาชีพหนึ่งนะครับ ในตลาดนี้ คนเข็นผัก เข็นไปส่งที่รถ ครับ แต่เราไม่เคยใช้บริการเพราะว่าเราซื้อนิดเดียว วันนี้ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับ ผมก็เลยใช้มือถือเอานะครับ ภาพอาจจะไม่สวยงามนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ
ไปสุดแล้ว
สุดแล้วจะเอาอะไร ครับตอนนี้ผมก็เห็น มะพร้าวนะ น้ำมะพร้าว
เอา
จะเอาสัก2 ลูกแล้วกัน
นี่เหรอ
ฮะ
อันนี้20
เอาอันนี้2 ลูก2 ลูก
นิดเดียว
ก็
เอานี้เหรอ
ไอ้แช่เย็นก็มีนะ
เอาไหมแช่เย็นเนี่ยกินหรือเปล่า
เอาอันนี้ เดี๋ยวไปแช่ที่บ้าน
เอากี่ลูก
เอา2 ลูก หรือว่าจะเอาอันนี้ให้ แล้วแต่นะ ถ้าใจดีก็เอาอันนี้ให้ก็ได้20 บาท2 ลูกไง
เอาเปลี่ยนเอาเนี้ยค่ะพี่
ใจดีเอาให้2 ลูก
อันนี้อ่อนหรือเปล่าคะ
อันนี้อ่อนจะ
เอา
อ่อน
เอา
อันนี้เอาลูกนี้ก็แล้วกัน
ค่ะ
เอาหลอดไหม
เอาค่ะ
40 บาท โอเคครับโอเคสองลูก40 บาท อร่อยมาก ของชอบอ่ะ พูดง่ายๆ คือชอบกินน้ำมะพร้าวอะครับ เห็นแล้วมันอดใจไม่ไหวก็ต้องซื้อ นี่ข้าวโพด วัตถุดิบมีทุกอย่างเลยที่นี่ เครื่องแกงก็มีนะ เครื่องแกงเดี๋ยวตำเองดีกว่า ผมทำเป็นอยู่ EP หน้าผมอาจจะทำแกงไตปลานะ แต่ไม่รู้ว่าวันไหน เดี๋ยวรอติดตามชมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะตำเครื่องแกงเองด้วย เดี๋ยวผมจะลงทุกอย่างเลย เดี๋ยวน่าจะรอวันอังคารหน้าแล้วกันนะครับ แกงไตปลา ไปซื้อในตลาดมาทานแล้วคือมันไม่ถึงใจอะคือผักอะไรทั้งหลายแหละ ที่เขาใส่แล้วก็ใส่ถุงให้เรามันได้น้อย บางเจ้ามันก็เค็มมาก โอเคครับ ตอนนี้ก็อยากเข้าห้องน้ำมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ แล้วก็อาจจะจบคลิปเลยนะครับ วันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราได้อะไรบ้างนะครับ ครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาซื้อปลากันด้วยนะครับ ตอนที่ดูรอบแรกนะครับ ว่า
มันแบบที่เราซื้อทอดนั่นใช่ไหม
ใช่แบบเดียวกัน ตัวละ20 บาท สามตัว50
สามตัว
ฮะ
เอาสามตัว
เอาสามตัว เอาสามตัวเลย อันนี้ซื้อไว้ให้ลูกสาว ผมเดินดูปลาอย่างอื่นด้วยนะครับ อันนี้ตัวละ60 สองตัว110มีปูด้วย มีปลาหมึกด้วยนะครับ แล้วก็มีอันนี้ปลาอะไรเนี่ย ปลากระพงนะน่าจะเป็นปลากระพง จัดไปสามตัว สามตัว50 บาทนะครับ เอาไปใส่ตู้เย็นไว้ ไว้ทอดให้ลูกสาว โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันที่รถนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ถึงรถแล้วนะครับ วันนี้ก็ได้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เอามานี่วันนี้เราก็ได้ปลาสามตัวนะครับ มะพร้าวสองลูกแล้วก็พริกแห้งนะครับ แค่นี้ <laughs> เดินเป็นชั่วโมงเลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ กับช่อง nongkamm channel นะครับ ทางYouTube นะครับ แล้วก็เพจ Facebook nongkamm channel เหมือนกันนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะด้วย สวัสดีค่ะครับบ๊ายบายครับผม เดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ